มาพรุ่งนี้อีกวัน
โทรศัพท์
มาชิมก่อนให้ชิมคำหนึ่งเติมแรง
ใจยังไม่ถึงแสนเลยค่ะ
มาพรุ่งนี้อีกวัน
โมเน่
โมเน่ใช้ทุก เติมพลังเติมพลัง
วันหนูไม่ทุกวัน
เอาไว้ถือนี่ด้วยต้องถือนี่ด้วย อยากเจอพี่พี่จ๋า
อยากเจอพี่พี่จ๋าต้องบอกว่า
อุ้ยจะหมดเลยเหรอ
อยากเจอพี่พี่จ๋าเหลือหมดนี่ละ
จะหมดแล้วนะ อยากเจอพี่พี่จ๋าให้กินคนเดียว
ไม่กินเลย
เอาอีกรอบหนึง
อยากเจอพี่พี่จ๋าพูดเร็วอยากเจอพี่พี่จ๋า
ไม่เป็นไรพี่พูดเราพูด
เอาใส่รองเท้าโอเครองเท้าหลุดรองเท้าหลุด
ที่ไหนก็ได้
โอเคงั้นไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราเอาผู้ลูกเอาเขาพูดเราพี่ของเรา
ได้
อิมแพคอะอิมแพค
เอาลิปไหมนี่ ที่มี
อร่อยอ่ะ
มีเหมือนกันด้วย ด้วย
นี่นึงนะจะหมดแล้ว
เหมือนกันเลยด้วย
จะหมดแล้ว
ไม่เป็นไรพี่ใช้
โอเคเหลือแต่ว่าเหลือ
พาไปพักก่อนนะ
น่ารักมาก
ไปนั่งพักก่อนนั่งตรงนี้
ถือไว้
เดี๋ยวให้คุณรอกิน
คุณแม่เร็วใจยังไม่ถึงแสนเลย
น้องกินข้าวกลางวัน
กินแล้วกินข้าวเหนียว
นะคะ ไปเรามาหาโซดีกว่าคุณแม่เปลี่ยนบ้างตรงนั้น
โซซี่ยิ้มหน่อย โซโซ
เดี๋ยวโมเน่ก็มาตรงนี้คุณแม่ โซซี่กินนมอยู่ คุณแม่ฝากติดตามอีกช่องหนึ่งนะเร็วให้ถึงพันมันจะได้ไลฟ์สดได้คุณแม่ เวลาเราไปตามเราจะได้ตามช่องนี้นะคุณแม่เดี๋ยวปักหมุดให้นะ
การรับฝากของค่ะ รถเข็นสายโอบริการรับฝากของค่ะ รถเข็นสายโอบริการรับฝากของค่ะ
ขอเข้าไปหน่อย
รถเข็นสายโอบริการรับฝากของค่ะ รถเข็นสายโอบริการรับฝาก
คุณแม่ฝากติดตามช่องปักหมุดนะคะ เราจะได้ไปไลฟ์สดช่องนี้ได้เวลาตามมาหาน้องเนาะ ใช่ค่ะ เปลี่ยนมาดูซะว่างาน BBB ค่ะ ฝากติดตามช่องที่ปักหมุดหน่อยนะคะ
โมเน่
ปุ่มไลค์มันยังไม่ขึ้นคุณแม่มันน่าจะให้ถึงพันก่อนหรือเปล่า ขอบคุณนะคะ อันนี้มีอะไร ขอบคุณค่ะ เนี่ยคุณแม่มาถ่ายให้ดูไม่ต้องการอะไรมากค่ะ ติดตามให้ครบพันจะได้ไลฟ์สดช่องนั้นได้นะคะ โมเน่เดี๋ยวมานะคะ
อะไรนะ อะไร